โปรแกรมจัดการด้านเอกสาร ความเป็นมาของโปรแกรมประมวลผลคำ โปรแกรมประมวลผลคำหรือเรียกกันว่าโปรแกรม Word Processing เป็นโปรแกรมที่เน้นการจัดพิมพ์เอกสาร ปัจจุบันนิยมใช้โปรแกรม Microsoft Word ซึ่งเป็นโปรแกรมประมวลผลคำแบบพิเศษ ช่วยให้สร้างเอกสารแบบมืออาชีพอย่างมีประสิทธิภาพและประหยัด เช่น สร้างโบรชัวร์ การเรียกใช้งานโปรแกรม Microsoft Office Word 2016 คลิกเลือกที่ Start Menu จะอยู่มุมซ้ายล่าง เมื่อคลิก Start Menu แล้วจะมีหน้าต่างขึ้นมา เลือกที่ Microsoft Office เลือกที่โปรแกรม Microsoft Office Word 2016 แล้วคลิก การเปิดแฟ้มเอกสารเดิม 1. การเปิดแฟ้มงานใหม่ เมื่อต้องการสร้างงานเอกสารใหม่ มีขั้นตอนดังนี้ คลิกปุ่มไฟล์ เลือกคำสั่ง New เลือกแบบ Blank Document 2. การเปิดแฟ้มงานในดิสก์ คลิกปุ่มไฟล์ เลือกคำสั่ง Open จะปรากฏ Dialog Box ของ Open คลิกชื่อไฟล์ที่ต้องการเปิด การบันทึกแฟ้มเอกสาร หลังจากที่เราพิมพ์งานเสร็จแล้ว เราก็ย่อมมีการจัดเก็บเอกสารนั้นไว้สำหรับการใช้งานในครั้งต่อไปด้วย ซึ่งการบันทึกเอกสารนั้นก็มีอยู่ด้วยกันหลายรูปแบบ ซึ่งเราต้องเลือกบันทึกเอกสารให้เหมาะสมกับการนำไปใช้งาน ด้วยการออกจากโปรแกรม Microsoft Word การบันทึกเอกสารใหม่ คลิกปุ่มแฟ้ม บันทึก เลือกสถานที่จัดเก็บไฟล์เอกสาร กำหนดชื่อไฟล์เอกสาร คลิกปุ่มบันทึก การบันทึกเอกสารแบบสำเนา เป็นการบันทึกไฟล์เอกสารเพื่อป้องกันกรณีฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้น คลิกปุ่มแฟ้ม บันทึกเป็น เลือกสถานที่จัดเก็บไฟล์เอกสาร กำหนดชื่อไฟล์เอกสาร คลิกปุ่มบันทึก